แร้งวัดสะเกศ เปรตวัดสุทัศน์ ตำนานแร้งวัดสะเกศ ตำนานเรื่องเล่าของวัดสะเกศ หรือชื่อเต็มๆก็คือ วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ที่นั่นมีประวัติกันมาอย่างช้านานถึงเรื่องราวที่น่าพรั่นพรึง ในอดีตวัดสะเกศถูกสร้างขึ้นมาอย่างช้านานตั้งแต่ช่วงสมัยกรุงศรีโดยมีชื่อเดิมคือวัดสะแก แต่เรื่องราวที่น่าสยดสยองก็ได้เริ่มต้นขึ้นภายหลังจากนั้นค่อนข้างนานหลายปี ในช่วงยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือในราวๆปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม ที่นั่น ได้เกิดโรคระบาดที่เรียกว่าโรคหาหรืออหิวาตกโรค ซึ่งมันก็ได้ระบาดอย่างหนักไปทั่วพระนคร เนื่องจากเชื้อโรคนั้นได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วโดยไร้ซึ่งวิธีป้องกันและรักษา จึงทำให้มีผู้ป่วยจำนวนมากเสียชีวิต จำนวนผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและแพร่กระจายไปทั่วทุกหัวระแหง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจึงได้มีการทำพิธีขับไล่เชื้อโรคร้ายนี้ โดยการยิงปืนใหญ่รอบพระนครตลอดทั้งคืน และยังได้อัญเชิญพระแก้วมรกตออกมาแห่และรดน้ำมนต์ตามท้องถนน แต่นั่นก็เป็นแค่การแก้ปัญหาด้านความเชื่อเท่านั้น แต่กลับกันปัญหาทางด้านการแพทย์นั้นยังไม่ได้แก้ไขแต่อย่างใด สถานการณ์กลับยิ่งเลวร้ายลง ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มจำนวนเป็นอย่างมาก ในสมัยนั้นคาดการณ์คร่าวๆได้ว่า อาจจะมีผู้เสียชีวิตถึง สามหมื่น รายด้วยกัน ศพของผู้เสียชีวิตจากโรคหา จะถูกกองทับถมกันเป็นกองพเนินเรียกได้ว่าวัดในเขตพระนคร ไม่มีมากพอที่จะเผาศพกันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็เริ่มทำให้ผู้คน รู้สึกหวาดกลัวต่อโรคระบาดนี้ค่อนข้างมาก มีชาวบ้านจำนวนไม่น้อยเริ่มใช้วิธีกำจัดศพที่ติดเชื้อนี้โดยวิธีง่ายๆหรือมักง่ายนั่นก็คือการทิ้งศพที่ติดเชื้อตามชายป่าหรือตามแหล่งน้ำลำคลอง ทำให้ตามทุกหัวระแหงของเขตพระนคร ต่างก็เต็มไปด้วยซากศพ ของผู้ที่เสียชีวิต ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่ว ผู้คนเริ่มอพยพหนีออกจากเขตพระนคร ในช่วงเวลานั้นเรียกได้ว่าพระนครแทบไร้สิ่งมีชีวิต จนถูกขนานนามว่าเมืองคนตายได้เลย ซึ่งด้วยจำนวนซากศพที่ถูกทิ้งไว้เป็นจำนวนมากนั้น โดยเฉพาะในเขตของวัดสะเกศ กลิ่นเหม็นอันรันจวนใจนี้ มันก็ได้อัญเชิญฝูงแร้งจำนวนมาก ให้มาออตัวกัน เพื่อจิกกินซากศพหรือบรรดาอาหารอันโอชะของพวกมัน เนื่องจากในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่มีทั้งวิธีรักษาและป้องกัน จึงทำได้แค่เพียงปล่อยตามธรรมชาติ ทำให้ได้รู้ว่าโรคหานี้มักจะเกิดระบาดหนักขึ้นในช่วงฤดูแล้งของทุกๆปี และโรคนี้จะถูกชำระล้างด้วยหยาดฝนของหน้าฝนในทุกๆปีเช่นกัน วันเวลาได้ผ่านพ้นไป จนมาถึงในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ก็ได้เกิดมีโรคหานี้ระบาดหนักขึ้นอีกครั้ง โดยในครั้งนี้โรคหามีต้นต่อมาจากทางภาคใต้ของประเทศ และการระบาดในครั้งนี้ ก็เกิดทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าครั้งก่อน เพราะภายในเวลาแค่หนึ่งเดือน หลังจากเกิดโรคหา และเชื้อโรคนี้ได้แพร่เข้าสู่เขตพระนคร มันก็ได้ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมากถึงราวๆ สองหมื่น รายด้วยกัน และโรคนี้ก็ยังฆ่าชีวิตผู้คนทั้งหมดในเหตุการณ์การระบาดในครั้งนั้น ถึงราวๆ สี่หมื่น คนได้เลย แน่นอนว่าจำนวนผู้เสียชีวิตมากมายขนาดนั้น ย่อมไม่พอสำหรับการเผา ในบรรดาสามวัดที่รับหน้าที่เผาศพที่ติดเชื้อนั้น รับจำนวนศพที่เผาได้ในแต่ละวันแค่ราวๆหกร้อยศพเท่านั้นเอง โดยเฉพาะวัดสะเกศที่เป็นสถานที่หลักในการเผาศพยิ่งมีจำนวนซากศพกองเป็นพะเนิน ทุกจุดภายในวัดต่างเต็มไปด้วยซากศพ จนทำให้ทางวัดนั้นดูแลไม่ไหว และนั่นก็ได้เป็นโอกาสอันดีงามของเหล่าฝูงแร้งที่ย้ายถิ่นมาพำนักพักอาศัยที่วัดแห่งนี้ ตั้งแต่เกิดโรคหาระบาดในคราวก่อน เพราะพวกมันรู้ดีว่าที่วัดแห่งนี้นั้น เป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้กับพวกมันเลย ในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีคนดูแลศพ ฝูงแร้งจึงได้ฉวยโอกาสนั้นรุมถึงกินซากศพที่กำลังเน่าเหม็นและส่งกลิ่นคละคลุ้งอย่างอร็ดอร่อย ไม่ต่างจากโต๊ะอาหารบุฟเฟ่เลย ในบางส่วนของวัดจึงมีเศษซากศพที่หลงเหลืออยู่ ซึ่งก็คือโครงกระดูกที่ถูกกัดแทะเล็มเนื้อไปจนหมด วางกองอยู่ไปทั่วบริเวณ ซึ่งนั่นก็ได้ทำให้เหล่าชาวบ้านตั้งสมญานามให้กับพวกแร้งนี้ว่า แร้งวัดสะเกศ ซึ่งก็นับว่าพวกมันคอยช่วยทุ่นแรงให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เผาศพ เพราะเนื่องจากเหลือแค่กระดูกในการเผาเท่านั้น จึงให้ทำการเผาทำลายได้โดยง่าย แต่สำหรับญาติผู้เสียชีวิตนั้น ก็คงจะรู้สึกไม่โสภาสถาพรสักเท่าไหร่นัก ที่บรรดาเหล่าญาติญาติพี่น้อง หรือมิตรสหายที่เคารพรัก ต้องมาตกเป็นเหยื่ออันโอชะให้กับเราแร้งเหล่านี้ แต่ครั้นจะถามว่าใครล่ะที่จะไปคอยขับไล่ฝูงแร้งที่มีจำนวนมากมาย เพื่อไม่ให้ลงมาโฉบจิกกินศพอยู่ตลอดเวลาได้ ซึ่งก็ต้องยอมรับได้เลยว่า ไม่มีใครจะรับงานนี้ เพราะนอกจากเรื่องกลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรง ผู้คนยังต้องคอยหวาดกลัวกับผีห่า หรือเหล่าบรรดาดวงวิญญาณของผู้ที่ตายลงไปด้วยโรคห่าหรือโรคระบาดครั้งนี้อีกด้วย ตำนานต่อมาก็คือ เปรตวัดสุทัศน์ ถ้ากล่าวถึงแร้งของวัดสะเกศแล้ว ก็คงจะน่าแปลกมากหากจะไม่กล่าวถึงเปรตของวัดสุทัศน์ หรือวัดสุทัศน์วรมหาวิหาร ซึ่งก็เป็นคำพูดที่มักจะใช้พูดเป็นประโยคต่อเนื่องกัน เรื่องราวของเปรตวัดสุทัศน์ เรียกได้ว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน หรือต่อจากเรื่องราวของแร้งวัดสะเกศเพียงแค่ไม่กี่ปี เนื่องจากช่วงเวลานั้นเกิดโรคหาระบาด และมีผู้คนล้มตายกันเป็นเบือ มันก็ได้ทำให้นอกจากชาวบ้านจะต้องหวาดกลัวต่อภัยพิบัติของโรคระบาดนี้แล้ว พวกเขายังจะต้องหวาดกลัวกับเหล่าภูตผีวิญญาณของเหล่าผู้ที่เสียชีวิตไป ที่มักจะคอยออกมาส่งเสียงร้องกันระงมไปทั่วเขตพระนคร โดยชาวบ้านมักจะเรียกภูตผีเหล่านั้นว่าผีห่า ยิ่งบริเวณวัดสุทัศน์ที่ในสมัยนั้นบรรยากาศค่อนข้างวังเวงและดูน่าสะพรึงกลัวด้วยแล้ว ยิ่งเป็นที่ร่ำลือเรื่องของผีผีสางๆเป็นอย่างมาก ชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมายามค่ำคืน ก็มักจะพบเจอกับผีอีกประเภทหนึ่งที่มีชื่อว่า ผีเปรต ได้มีชาวบ้านหลายต่อหลายคนพบเจอกับผีเปรตที่มีตัวผอมสูง เดินวนเวียนไปมาบริเวณวัดสุทัศน์ บางคนก็ถึงกับบอกว่าถูกผีเปรตเหล่านั้นเดินตามหรือวิ่งไล่ พร้อมกับเสียงกรีดร้องอันโหยหวนที่น่าสะพรึงกลัว มีอยู่หลายครั้งที่เราชาวบ้านมักจะพบเจอกับเหล่าผีเปรตพากันเดินมาเล่นโลชิงช้าที่เสาชิงช้ากันอย่างสนุกสนาน อย่างกับพวกมันนั้น คิดว่าตัวเองเป็นเด็กน้อยน่ารักแอ๊บแบ๊ว แต่สำหรับชาวบ้านที่ผ่านไปมาในบริเวณนั้น ภาพที่เห็น มันช่างเป็นภาพที่น่าสยดสยองซะไม่มี ทุกคนที่ได้พบเจอ ต่างก็เผ่นหนี ชาวบ้านละแวกนั้นเชื่อว่าเปรตวัดสุทัศน์น่าจะเป็นเหล่าดวงวิญญาณของผู้ที่ได้ตายลงไปในช่วงที่เกิดโรคหาระบาดหนัก ในจำนวนนั้นอาจจะมีบางคนที่เป็นคนบาปมีกรรมหนักจนในตอนนี้ที่ได้ตายลงไปแล้วก็ต้องตกกลายเป็นเปรตร้องโหยหวนขอส่วนบุญนั่นเอง แต่ในทางวิชาการก็ได้พูดถึงเรื่องเปรตวัดสุทัศน์ ซึ่งส่วนมากก็จะออกไปในทางเชิงวิทยาศาสตร์มากกว่า โดยเชื่อได้ว่าในอดีตผู้คนมักจะมีความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์หรือเรื่องผีๆสางๆอยู่มาก และในยุคสมัยนั้นใกล้ๆกับบริเวณวัดสุทัศน์ที่มักมีผู้คนพบเจอกับผีเปรตบ่อยครั้งนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าบริเวณนั้นส่วนมาก มักจะดูอึมครึมและน่ากลัว ทำให้ชาวบ้านที่ได้สัญจรผ่านไปมาอาจจะพบเจอเงาของแมกไม้ในยามค่ำคืน ที่พลิ้วไหวไปตามสายลมและก็อาจจะจินตนาการไปได้ว่า นั่น อาจจะเป็นผีเปรตวัดสุทัศน์นั่นเอง โดยเฉพาะในบริเวณเสาชิงช้าที่เกิดเงาทอดยาวลงมา ทำให้อาจจะเป็นไปได้ว่า เงานั้น ก็คือผีเปรต ที่วัดสุทัศน์เองก็ยังมีรูปวาดของผีเปรตที่ฝาผนังของอุโบสถเป็นรูปผีเปรตตนหนึ่งนอนอยู่และรายล้อมไปด้วยเหล่าพระภิกษุ ภาพนั้นมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นภาพนี้ก็ยังเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ในยุคสมัยนั้นมีเรื่องเล่าที่เล่าขานเกี่ยวกับผีเปรตวัดสุทัศน์อยู่จริงและก็ยังเป็นความเชื่อของเหล่าชาวบ้านในละแวกนั้นสืบต่อมาอีกด้วย